เคสนี้เกิดขึ้นกับผมนะ แต่ผมไม่เคลียร์นะ บอกเลยว่าไม่มีเคลียร์ไม่มีคุยนะ แล้วก็ไม่มีหายด้วย เพราะผมเนี่ยอุปนายกสมาคมคนที่2นะครับ สมาคมนักรบด่านเถื่อน
ถึงปุ๊บบอกนายสั่งอย่างเดียวเอาเฮ้ย นายสั่งแล้วกูเดือดร้อนนะ กูขายของไม่ได้กูอยู่มาก่อนตั้งนานเนี่ยถ้ามึงตั้งด่านนะกูไม่ตั้งร้านค้าให้เมื่อยหรอกเสียเวลา
อย่างรอบนี้นะผมเห็นไอ้ผู้กำกับมันบอกว่าจะฟ้องร้องผมเฮ้ยแม่งไม่มีความเป็นน้ำใจนักกีฬาเลยเวลามึงล่อประชาชนไม่เป็นไรเวลาลูกน้องมึงข่มขู่รีดไถประชาชนมึงไม่เคยดำเนินคดีลูกน้องมึงแต่พอเวลาลูกน้องมึงโดนประชาชนนิดหน่อยทำเป็นลมแดก
คือต่อไปนี้เนี่ย ให้ตั้งด่านนะเพื่อเน้นในเรื่องการป้องกันอาชญากรรมเป็นหลัก
อืม
ส่วนในเรื่องของความเร็วรถเนี่ยนะให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยให้เป็นเรื่องรองลงมา
อืม
คือให้จับโจรจับผู้ร้ายจับยาเสพติดมาก่อนไอ้จับความเร็วเกินเนี่ย
เออ
ให้เป็นเรื่องรองลงมา
ว่า นิดหน่อยแค่ตักเตือนเนี่ย และทำได้จริงนะและไปเอาจริงเอาจังกับเรื่องอาชญากรรมแทนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นการขนของเถื่อนอะไรก็ตามเนี่ยและทำมันเป็นรูปธรรมนะผมจะตบมือให้ผู้การเลย
อืม เออ
สืบสอเจาะข่าวคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมาเนี่ยกันมาตลอดก็ว่าได้คุณผู้ชมสำหรับประชาชนนะภาคประชาชนที่ต้องการที่จะตรวจสอบตำรวจกับตำรวจที่มองว่าการที่ประชาชนกลุ่มนี้เนี่ยมาทำเป็นการละเมิดหน้าที่เขาหรือเปล่าเป็นการมารบกวนเนี่ยขณะที่เขาปฏิบัติหน้าที่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถกเถียงกันมายาวนานมากน้องอามว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนอย่างเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปตรวจสอบการทำงานเนี่ยของตำรวจได้ไหม
อืม
ถ้าพูดกันแบบบ้านๆเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจก็ต้องเปิดใจกว้างหน่อยให้ตำรวจเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปตรวจสอบอย่างเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการชนกันชัดเจนแล้วระหว่างภาคประชาชนเนี่ย
อืม อืม
กับเจ้าหน้าที่รัฐ เรียกว่าต่างฝ่ายเนี่ยมีมุมมองเนี่ยไม่เหมือนกัน
อ่า
และมันยิ่งเกิดอาการที่เขาว่าเป็นอะไรนะน้องอาม ลมหมาลมชักเหรอ
เหมือนจะเป็นเหมือนคล้ายอาการสโตรกหรือแขนขาอ่อนแรงไปซีกหนึ่งนะแต่อาการก็คือเบื้องต้นเนี่ยที่ไปพบคุณหมอเนี่ยก็บอกว่ามีเลือดออกในสมองแล้วก็เหมือนสมองบวม
ฮีสโตรก ทีนี้เราก็มาอัปเดตกันคุณผู้ชมว่าเรื่องราวความคืบหน้าเนี่ยมันไปถึงไหนกันแล้วเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยเหมือนว่าไอ้คนที่เกิดก่อเหตุเนี่ยน่าจะงานเข้าแล้ว
อ่า
สำหรับนักรบด่านเถื่อน วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันมีความคืบหน้านะฮะที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบชสอทเนี่ยโดยมีการพูดถึงนะฮะคุณผู้ชมกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นหลังจากที่ภรรยาของดาบตำรวจสุภมิตรเข้ามาแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการสอบปากคำเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยซึ่งทีมทนายความเนี่ยได้นำประเด็นเรื่องข้อกฎหมายในเรื่องพรบคอมและความผิดต่างๆมามอบให้กับพนักงานสอบสวนแต่พนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องสอบปากคำให้ชัดว่าจะเข้าความผิดใดบ้างซึ่งเบื้องต้นคุณแจ็คเนี่ยอาจจะเข้าข่ายความผิดเนี่ยตามพรบคอมมาตรา 14 ส่วนทางด้านการสืบสวนเนี่ยได้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคลิปวิดีโอต่างๆทั้งปัจจุบันและย้อนหลัง
อืม
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้อย่างไรรวมไปถึงตรวจสอบพฤติกรรมว่าจะมีการเจาะจงเข้ามาป่วนที่ด่านนี้หรือไม่ขณะเดียวกันต้องเรียกผู้ที่อยู่ในคลิปรวมไปถึงแอดมินเพจมาสอบในฐานะพยานแต่หากพบการกระทำเนี่ยความผิดจริงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยคุณแจ็คต่อไป
ทีนี้เนี่ยในส่วนของการที่เกิดเหตุนี้นะพี่กายบางมุมเนี่ยเขาก็มองว่ามันก็มีเรื่องที่ดีอยู่นะคือคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยบางมุมในกระแสในโซเชียลเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าเฮ้ยไอ้ด่านพรหมบุรีเนี่ยมันมีปัญหาจริง ก็คือหนึ่งก็คือเอ้ยรถมันติดมากคือการตั้งด่านเนี่ยถี่แล้วก็จับทั้งความเร็วจับทั้งเขาเรียกว่าสิ่งผิดกฎหมายอะไรต่างๆการเรียกตรวจรถแรงต่างคือมันทำให้ ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบพอสมควรเหมือนกันแต่ก็ต้องแยกนะความสะดวกสบายกับหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขาแต่คือด่านนี้มีปัญหาจริง สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีประเด็นระหว่างนักรบด่านเถื่อนกับตัวของดาบตำรวจสุภมิตรไปแล้วก็กลายเป็นว่านักรบด่านเถื่อนเนี่ยเป็นคู่กรณีกับตำรวจแล้วในตอนนี้ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงและเกิดแรงกระเพื่อมขึ้นนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่1มีการออกคำสั่งนะกำชับตำรวจที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการตั้งด่านตรวจบนถนนสายเอเชีย นะให้มุ่งเน้นในเรื่องการป้องกันอาชญากรรมเป็นหลัก ส่วนเรื่องการจับความเร็วเนี่ยให้เป็นเรื่องรองลงมา โดยไม่ให้ตั้งด่านซ้ำซ้อนนะครับพร้อมกับมอบนโยบายให้มีการว่ากล่าวตักเตือนกรณีการขับรถเร็วเกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ว่ากล่าวตักเตือนนะแล้วใช้คำว่าเกินมานิดหน่อยด้วยคือถ้าไม่เร็วมากจนเกินไปจนเกิด
ก็หยวนๆไป
อันตรายขึ้นนะครับเนี่ยครับโดยพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรนะหลังจากที่มีการเข้าประชุมกันเมื่อวานนี้กับนายตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งหมดหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ว่ามีกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเนี่ยมาไลฟ์สดแล้วก็เหมือนจะมามีวิวาทะ
ไปกดดันนะ
กดดันเจ้าหน้าที่ที่ทำงานจนให้เหมือนมีอาการคล้ายๆกับจะสโตรกหรือชาไปครึ่งซีกแล้วก็ฟุบวูบลงไปนะแล้วก็มีคำถามตามมาว่าการไปไลฟ์สดกดดันเนี่ยมันจะทำให้ถึงขั้นที่ว่า
ลมชักนะ
ล้มฟุบไปได้เหรอวูบไปได้เลยเหรอแต่ก็แน่นอนว่ามันมีหลายปัจจัยอาจจะสุขภาพซึ่งภรรยาของนายดาบเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าสามีเขาเนี่ยแข็งแรงมาตลอดนะ อันนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงอยู่แม้ว่าตอนนี้เนี่ยอาการจะดีขึ้นแล้วนะครับทีนี้เนี่ยกลับมาที่ตัวของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่1เนี่ยนะครับหลังจากที่มีการประชุมเนี่ยแน่นอนว่าวางแนวทางในการตั้งด่านป้องกันอาชญากรรมครับและก็กวดขันวินัยจราจรบนถนนสายเอเชียนะแน่นอนว่าเขาบอกว่ามีป้ายเตือนเนี่ยเยอะนะครับป้ายควบคุมความเร็วตั้งแต่พื้นถนนและก็ตรงส่วนบนสะพานลอยป้ายทั้งทางซ้ายทางขวาทุก5กิโลเมตรจะมีชุดเนี้ยคอยเตือนตลอดคือมีป้าย ความเร็วที่กฎหมายกำหนดไว้ตรงที่ไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถือว่าเป็นความเร็วที่พอเหมาะในการสัญจรไปมาของรถยนต์ส่วนบุคคล ถ้าขับเร็วมากไปกว่านี้เนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะเกิดความสูญเสียมากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงฉะนั้นเนี่ยจะต้องควบคุมให้เป็นไปตามกฎหมายนะอันนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่1บอกแล้วก็มีการมอบนโยบายให้ท่านผู้การทั้ง4จังหวัดที่เกี่ยวข้องนะครับที่อยู่ภายใต้การบัญชาการของภูธรภาคที่1เนี่ย
เออ อืม เออ
คือต่อไปนี้เนี่ย ให้ตั้งด่านนะเพื่อเน้นในเรื่องการป้องกันอาชญากรรมเป็นหลัก
อืม
ส่วนในเรื่องของความเร็วรถเนี่ยนะให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยให้เป็นเรื่องรองลงมา
อืม
คือให้จับโจรจับผู้ร้ายจับยาเสพติดมาก่อนไอ้จับความเร็วเกินเนี่ย
เออ
ให้เป็นเรื่องรองลงมานะแล้วก็คือจะต้องมีด่านอยู่ในจุดที่เหมาะสมด้วยและต่อไปนี้เนี่ยห้ามตั้งด่านซ้ำซ้อนกัน
อืม อืม
นะเขาบอกเนี่ยส่วนไอ้เรื่องตั้งกล้องจับความเร็วเนี่ยที่สังคมสงสัยใช่ไหม
อืม
ว่าเอ้ยทำไมไม่ใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรเทคโนโลยีเข้ามา
เออเทคโนโลยีมันมี
ทำไมเอาตำรวจใส่แว่นใส่ไอ้โม่งไปนั่งซุ่มแล้วเป็นประเด็นเกิดขึ้นเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีสิทธิ์ในการตั้งกล้องจับความเร็วไหมเนี่ย
AI เออ เออ อืม
ท่านผู้การยืนยันนะครับว่าตำรวจมีสิทธิ์จะตรวจจับความเร็ว
อืม
ในการขับรถได้ตามกฎหมายนะความเร็วที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ถือว่าเหมาะสมแล้ว แต่ถ้าขับมาเกิน120กิโลเมตรนิดหน่อย
อืม
ท่านผู้การบอกนิดหน่อยอันนี้ผมว่าอันนี้ส่วนตัวนะ
เออ
อันนี้มองผมว่าเดี๋ยวเป็นปัญหา กายคำว่า120ขึ้นมานิดหน่อยเนี่ย
อืม เออนิดหน่อยขนาดไหนอ่ะ
แล้วยังไง ผมขับไปนะ
ได้ขนาดไหน เออมันได้ขนาดไหนน้องอาม
ผมขับไปนะด่านพรหมบุรีเรียกผมขับไป125อ๋อเนี่ย
22 ป่ะเอา22
ท่านผู้การบอกเนี่ยนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกท่าน
เออ
เป็นปัญหา
มันจะเป็นปัญหาจริงๆนะเนี่ย
ของคนทำงานเหมือนกันนะ
เออ
อันนี้ในอีกมุมหนึ่งนะ
อืม
ที่เดี๋ยวจะต้องเป็นปัญหาแน่
แต่สิ่งที่ผู้การพูดเนี่ยน้องอามอยากจะสาธุเลยนะถ้าทำได้จริง
นั่นน่ะสิ
คือทุกวันนี้เนี่ยเราขับรถถูกไหม
อืม
คือบางทีเราใช้ความเร็วเราต้องยอมรับว่าใช้ความเร็วแต่เรื่องอาชญากรรมเหมือนที่ท่านพูดถ้าท่านเอาจริงได้จริงๆนะ
อ่าอ่า อืม
ทำให้เห็นภาพเป็นรูปธรรมเลยเนี่ยไม่ใช่แค่คำพูดเนี่ยเพราะต้องบอกว่า
อ่า อ่า
คนเราขับรถเนี่ยน้องอามทุกวันนี้
อืม
เราแวงไปหมดนะว่า
อ่า
มันจะเกินไหมแล้วใบสั่งมันจะมาหรือเปล่าแต่หากว่าเรายืนยันตามคำพูดของผู้การเนี่ยว่า
อ่า
นิดหน่อยแค่ตักเตือนเนี่ย และทำได้จริงนะและไปเอาจริงเอาจังกับเรื่องอาชญากรรมแทนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นการขนของเถื่อนอะไรก็ตามเนี่ยและทำมันเป็นรูปธรรมนะผมจะตบมือให้ผู้การเลย
อืม เออใช่
บอกจริงๆบอกจริงๆคุณผู้ชม
และเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีหลายแง่มุมนะครับทีนี้เนี่ยในเมื่อกี้ในมุมของตำรวจใช่ไหมแต่ทีเนี้ยในมุมของเขาเรียกว่าการทำหน้าที่ของตำรวจแบบจริงจังมากหลายคนบอกให้ยกเลิกไปเลยใช่ไหม
อืม เออ เออ
วันนี้ครับก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นข้อมูลจากทางฝั่งตำรวจแล้วเขาต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่าเฮ้ย
อืม
ด่านพรหมบุรีเนี่ย
อืม
ก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องมีอยู่นะ
อ่า
มีรายงานข่าววันนี้นะครับที่สิงห์บุรีครับที่ด่านสภ.พรหมบุรีเนี่ยแหละ
อ่า
มีการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้
เออ
นะครับที่ด่านพรหมบุรีสิงห์บุรี
อืม
ตรวจสอบรถผู้ต้องหาเนี่ยนะครับที่ใช้ขับเนี่ยเป็นทะเบียนปลอมนะ
อืม
จึงมีการตรวจสอบทราบชื่อคือนายจารึกอายุ36ปี
อืม
มีหมายจับของศาลเชียงใหม่
เออ
ฐานความผิดคือพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค เจ้าหน้าที่จึงแจ้งให้นายจารึกเนี่ยทราบว่าจะต้องถูกจับกุม
อืม
ตามหมายจับ จากนั้นเนี่ยแจ้งสิทธิ์ในชั้นจับกุมครับตามที่มีการกล่าวมาแล้วข้างต้น
อืม
จึงมีการทำบันทึกการจับกุมส่งศาลแขวงเชียงใหม่เพื่อดำเนินคดี
อ่า
นี่แต่อันเนี้ย
ดีนะ
พอเป็นอย่างเงี้ยคนที่ดูข่าวจะบอกเนี่ยไงต้องมีด่าน
เออต้องมีนี่
ใช่ไหมต้องมีด่านแต่อีกมุมนึงเขาจะบอกว่าไม่เห็นแปลกเลยตำรวจไม่จับแล้วใครจะจับวะ
อืม
ใช่ไหม
<laughs> เออ
มันเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้ว
จะให้ใครมาจับอ่ะแต่จริงๆด่านเนี้ยเขาจับพวกจะหนีคดีได้เยอะนะ เพราะมันติดกับชมชายแดนใช่
เพราะด่านนี้ขึ้นชื่อ ยาเสพติดอะไรต่างๆก็จับเยอะ
ยาเสพติดขนของเถื่อนคนหนีคดีเนี่ยจะชอบตรงนี้แหละเออ
ทีนี้ในมุมมองของฝั่งนักรบด่านเถื่อนคือนายแจ็คแซ่ล้อที่ตอนนี้เนี่ยเห็นว่าจะถูกดำเนินคดีก็ยังเขาเรียกว่ายังห้าวนะ
โอ้โห
ใช่ไหม
<laughs> มีการงัดระเบียบขึ้นมาน้องอามแล้วก็คำสั่งของสนชเลยนะบอกว่าเขาออกเป็นหนังสือไม่ได้ออกจากคำพูดใครบางคนซึ่งมีการยกเนี่ยคุณผู้ชมเป็นระเบียบของสนชเป็นคำสั่งนะฮะข้อ10ระบุว่าข้าราชการตำรวจทุกคน จะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยโดยเคร่งครัด เมื่อแต่งเครื่องแบบเนี่ยเครื่องแบบต้องแต่งกายให้เรียบร้อยหลีกเลี่ยงการแสดงกิริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมในที่สาธารณะเช่นยืนกอดอกเหรอเนี่ยโอ้โหล้วงกระเป๋ายืนพิงเท้าแขนเท้าเอวหรือนั่งไขว่ห้างเป็นต้น ตลอดจนไม่แสดงกิริยาเนี่ยวาจาใดๆในลักษณะหยาบคายดูหมิ่นหรือเหยียดหยามประชาชนโอ้โห
ก็คือเหมือนเขาพยายามที่จะสะท้อนให้เห็นว่านายดาบคนนี้
เออ อืม
แต่งกายไม่เรียบร้อยหรือเปล่า
เออ
ที่มีประเด็นกันเนี่ยนะ
ท่าทางไม่ไว้หน้าไว้ใจ
แบบไม่ติดโน่นติดนี่ตามที่เขาไลฟ์นะก่อนที่นายดาบจะวูบเนี่ยรองเท้าแบบนี้ใส่ได้ไหมแต่ฝั่งอดีตนายตำรวจท่านเรวัตเนี่ยก็ออกมาบอกนะว่าก็มันเป็นชุดธรรมะทแมงชุดลำลองสะดวกในการทำงานก็ไม่ได้ผิดอะไร
เออ เออ อืม อ่า อ่า อืม ไม่ได้ผิดอ่า
นี่ก็เป็นประเด็นไป
อีกคนหนึ่งอันนี้น้องงามถือว่าเป็นขวัญใจประชาชนนะสำหรับท่านสารวัตรเอกที่เคยติดปากเมื่อยุค 5-6 ปีตอนนี้ท่านเนี่ยเป็นพันตำรวจเอกเอกราชหุ่นงามไปแล้วท่านก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะผู้ชมบอกว่าหากการจับกุมเนี่ยเกิดจากการสุมหัวกันของเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อหาความผิดกับประชาชนให้ได้สักข้อหนึ่ง
อ่า อืม
ให้ได้เนี่ยมาซึ่งชัยชนะแล้วรู้สึกว่าเก่งภูมิอกภูมิใจมีความสุขหากเป็นเช่นนั้นผมว่าคุณเนี่ยไม่มีจิตวิญญาณของการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเลยสักนิดเพราะสิ่งเขาปลูกฝังให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม อืม อ่า
คือรักประชาชนดูแลทุกสุขให้ประชาชน
อืม
ช่วยเหลือเกื้อกูลบริการกับประชาชนดั่งญาติมิตรไม่ใช่ศัตรูที่จะต้องเข่นฆ่ากันอย่าเอากฎหมายที่คนเขียนขึ้นมามาเป็นเครื่องมือเอาชนะประชาชนประชาชนเขาไม่ชนะคุณได้หรอก
อ่า
แค่คุณกล่าวหาเขาเขาก็เดือดร้อนแล้ว
อืม
สุดท้ายพอศาลตัดสินว่าเขาไม่ผิดสิ่งที่สูญเสียไปก็ไม่มีใครชดใช้ให้เขา
อืม
จริงๆแล้วคนที่จับควรชดใช้สิ่งที่ประชาชนเนี่ยเขาสูญเสียไปเมื่อศาลตัดสินแล้วว่าเขาไม่ผิด
อืม
ไม่ใช่จับเอาความสะใจแต่ไม่รับผิดชอบผลของการกระทำแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ หากจับผิดคนแล้วตัวเองมีความผิดด้วย
เออ
ต่อไปจะได้มีความรอบคอบมากขึ้น
เออ
ก่อนจะตัดสินใจกล่าวหาใครแบบส่งเด็ดเด็ดอันนี้ก็คือ
เออ
โพสต์ของท่านพันตำรวจเอกเอกราชหุ่นงามหรือว่าสารวัตรเอกที่เรารู้จักกันนั่นเองคุณผู้ชม
เออ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองของตอนนี้ท่านเป็นอดีตตำรวจ
ครับ
ก็มองว่าหากว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะดำเนินการกับประชาชนเนี่ยก็ต้องดูให้ดีๆนะ
อืม
อย่าจับตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วไปยัดข้อหาเนี่ยส่งเดชว่างั้นเถอะนี่ก็เป็นมุมมองของอดีตตำรวจน้องอาม
อืม ครับ
อันนี้ทิ้งท้ายหน่อยไหม
อ่า
เขาเรียกว่าเป็น วีรกรรมเก่า
ของนายแจ็คแซ่ล้ออ่า
ของพี่แจ็ค ของพี่แจ็คนักรบด่านเถื่อนเนี่ยคือครั้งหนึ่งเนี่ยย้อนไปเนี่ยสมัยแกเนี่ยยังผอมแห้งแรงน้อยเนี่ยผู้ชมตามคลิป
อืม
เนี่ยจะเห็นเลยว่าแกเนี่ยถูกตำรวจเนี่ยจับเนี่ยอยู่ในรถเนี่ยน่าจะประมาณ3คน
อืม
คือนั่งข้างหน้าเนี่ย2และนั่งข้างหลังเนี่ยล็อกแกอีกคนนึง แต่แกเนี่ยก็ไม่ยอมนะแกยังพูดว่าไอ้ด่านธัญญะเนี่ยด่านธัญญะตรงนี้เนี่ย
อืม
ทำเป็นประจำ
อืม
เอาเหลือเกินรีดกับประชาชนเนี่ยเหลือเกินรับไม่ได้ วันนี้เนี่ยเขาเลยต่อสู้แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นใครรู้ไหม
อืม
เขาบอกว่าเขาเนี่ยคืออุปนายกคนที่2ของนักรบด่านเถื่อนก็คือสมาคมของเขาเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะต่อสู้เลยและเขาก็ไม่กลัวด้วยนะแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะถูกจับอยู่บนรถคุณผู้ชม
อืม
ไปดูคลิปเขาหน่อยฮะ
ครับ ตรวจฉี่ก็ที่
มีคนเข้าร่วมวราพรไม่เอา
ไม่ เอา เมื่อก่อนนี้ตอนนี้เนี่ยเส้นนี้แหละนะครับไปตรวจฉี่เขาแล้วก็พวกเรามาช่วยเหลือพอพวกเรามาช่วยเหลือปุ๊บผู้เสียหายไปยังไงก็ไม่รู้อยู่ดีๆผู้เสียหายติดต่อไม่ได้เลยหลายเคสแล้วสภ.ธัญญะเนี่ยนะครับเคสนี้เกิดขึ้นกับผมนะแต่ผมไม่เคลียร์นะบอกเลยว่าไม่มีเคลียร์ไม่มีคุยนะแล้วก็ไม่มีหายด้วยเพราะผมเนี่ยอุปนายกสมาคมคนที่สองนะครับสมาคมนักรบด่านเถื่อนเราพยายามสรรหาตำรวจที่ ดมฉี่ตำรวจที่ ใช้อำนาจหน้าที่มาตรวจฉี่แล้วทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะดำเนินการเต็มที่นะครับ มีตำรวจอยู่ประมาณเกือบ10 นายน่าจะ10 นายได้นะครับในครั้งนี้ส่วนยศใหญ่สุดก็ผู้กองนะครับ เนี่ยผู้กองที่นั่งอยู่หน้าผม
สภ.ธัญญะค่ะ
นอกนั้นนายดาบหมวดนายสิบนี่เก่งมากโดยเฉพาะนั่งข้างๆผมดินายสิบใช่ไหม นายสิบนี่เก่งมากบอกเลยว่านายสิบเนี่ยโอ้โห ฉุดกระชากผมดันผมล็อกผมนี่กุญแจมือแน่นตึกเลยดูดิเนี่ย นายสิบเป็นอะไรที่เก่งมากอยู่แล้ว
4-5 คน
เป็นที่เรารู้กันอยู่นะครับ นี่สภ.ธัญญะทั้งนั้น หมวกทองประมาณ10 คน นะครับเป็นหมวกทองสปธัญญะ
โดนยัดเลยค่ะ ยัดเข้ารถ
คือทีแรกเชิญ แต่ผมไม่รับเชิญผมบอกให้เอาบันทึกจับกุมมานะครับ แต่เขาก็นี่ฉุดกระชากลากผมล็อกแขนเลย ล็อกแขนผมใส่กุญแจมือผมด้วยนะไขว้หลังด้วยนะ แล้วก็ดันผมขึ้นรถด้วยนะยึดโทรศัพท์แย่งโทรศัพท์มือถือผมด้วยนะ
อันนี้ก็ถือเป็น วีรกรรมเก่าเขา วีรกรรมเก่าเขา
ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
อืม
ในส่วนของพื้นที่ของสภ.พรหมบุรีที่สิงห์บุรีเนี่ยนะครับ
อ่าอืม
นักข่าวก็มีการลงพื้นที่ไป ในการที่จะซาวเสียงพี่น้องประชาชนดูซิว่าเอ๊ะ
เออเป็นไงบ้างเนี่ย
คนในพื้นที่เขาว่ายังไงกัน
เอออยากรู้เหมือนกันนะ
บางทีขาจรที่ขับรถผ่านไปผ่านมาคือจะไปจุดอื่นแต่ผ่านบริเวณด่านพรหมบุรีเนี่ย
อืม อืม
ก็บอกว่าเอ๊ะก็ จับเก่งอย่างงู้นอย่างนี้มีปัญหานะครับจับโดนด่านเนี่ยบ่อยมาก
อืม อืม
แต่คนขับก็ขับเร็วเกินไปหรือเปล่าใช่ไหม
อ่า
ทีนี้เนี่ยลงพื้นที่ไปที่จุดสกัดพรหมบุรีเนี่ยนะครับก็คือจุดที่มีการตั้งด่านเนี่ยแหละนะเขาบอกว่าก็ จุดคนที่ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยก็ยังมีอยู่นะก็มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะบอกว่าเนี่ยจะเดินทางไปเชียงใหม่ขับรถผ่านมาครั้งแรกเนี่ยโดนจับความเร็วแล้วก็โดนปรับ500
อ่า
บาท
อืม
แล้วก็เห็นว่าน่าจะโดนกันหลายคนนะส่วนนางรัตนวิรันเนี่ยนะครับก็อายุ 70 ปีอยู่บริเวณ
เขาเป็นอยู่เป็นแม่ค้าอยู่แถวนั้นนะ
ด่านนั่นแหละ
อืม
ด่านที่ของสภ.พรหมบุรีที่เป็นประเด็นเนี่ย
อืม
เขาเป็นแม่ค้าขายของในวัดอัมพวันหลวงพ่อจรัญ
เออ
นะเขาก็บอกว่าไม่เห็นด้วยเลยในการที่มีการตั้งด่านเพราะคนที่มาทำบุญเนี่ยมาบ่นให้ฟังว่าทำบุญเนี่ยยังไม่ถึงวัดเลยนะโดนไปละ500 นะบางคนก็บอกโดนไปพันบ้างอยากให้เบาๆหน่อย
เออ อืม
อย่าไปปรับเขามาก
<laughs> เออ
เขาเสีย500เนี่ยเขาก็เสียความรู้สึกถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะยกเลิกไปเลยนะส่วนคุณสิริวัฒน์นี่เจ้าของร้านขายของชำ
เออ
นะครับคือบอกว่าเปิดมา20 กว่าปีแล้ว
อืม
ก่อนจะมีด่านแห่งนี้อีกบอกกับนักข่าวว่า พอจะทราบไหมว่ารายได้จากค่าปรับเนี่ยเยอะไหม
อืม
คุณสิริวัฒน์บอกว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยนะตำรวจจับกุมรถที่ใช้ความเร็วเกินกำหนดเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก
อืม อ่าโอ้นี่ผู้การต้องดูนะผู้การต้องดูนะ
ส่วนมาก เขาบอกว่าส่วนมากจะได้แต่ตัวใหญ่ว่ะ
เออ
นายสั่งมาแต่ไม่คิดถึงความเดือดร้อนประชาชนเนี่ยบอกเมื่อก่อนเนี่ยตั้งอยู่แยกสิงห์บุรีก็ดีอยู่แล้ว
อืม อ่า
ย้ายมาอำเภอพรหมบุรีทำไม สิงห์บุรีมันได้แค่
โอ้
30% เขาบอกมาอยู่พรหมบุรีเนี่ยได้
อืม
50% อยากฝากถึงตำรวจที่ตั้งด่านเนี่ยว่าเลิกได้ก็เลิกเถอะ
อืม
ถ้าจะตั้งให้ไปตั้งที่อื่น
เออ
ตั้งกล้องไปเลย
เออ
จะมาให้เจ้าที่แอบซุ่มยิงความเร็วทำไม หรือว่าถ้าไม่ซ่อนตัว
เออ
มันจะไม่มีรายได้หรือเปล่าเพราะถ้ายืนให้เห็นเด่นชัดเนี่ยคนใช้รถก็ขับเบากันเอง
อืม อืม
เมื่อก่อนรถไม่เคยติดตอนนี้ติดทุกเช้ารถบรรทุกเนี่ยขยายเวลากันหมดแล้ว
โอ้โห อืม
นะประมาณ6 โมงถึง7 โมงติดทีหนึ่งเนี่ย 3-4 กิโล
อืม
แล้วจะมาไล่รถที่จอดหน้าร้านผมแต่ก่อนจับแต่ความเร็วเดี๋ยวนี้เดินรอบรถเลย
อืม
ผมสังเกตอยู่ผมคนที่นี่ พอรายได้น้อยก็เล่นรถใหญ่
อืม
ตอนนี้ผมทำอะไรมากไม่ได้ลงทุนไปก็เจ๊ง ช่วงนี้ยังดีที่ช่วงบ่ายเลิกตั้งด่านเราก็อาศัยขายช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็น
แล้วผมเคยสืบๆแล้วนะ
เออ
จากผมนะ
เออ
ตำรวจอำเภอผมไม่ค่อยได้แล้วเขาว่า อันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่ผมก็มีพวกอยู่
เออเออ
เขาบอกว่า จากจังหวัดก็ย้ายมาอยู่อำเภอผมจากที่ไหนย้ายมาเพื่อมาทำตั้งด่านเนี่ย
เออ
ย้ายชื่อมาแต่ตัวไม่ได้ทำ
เออ
ไม่ได้ปฏิบัติงานให้ ไอ้สภ.พรหมบุรี
เอาชื่อมา
เอาชื่อมาไว้
เพื่อ อะไรได้
ก็คงประมาณนั้นแหละ ก็ไอ้หัวหน้าใหญ่มันไม่ใช่คนสิงห์บุรีนี่ผู้ว่าก็ไม่ใช่คนสิงห์นี่
เออ
มันก็สิงห์บุรีจะเสียหายยังไงจะมีด่านเขาจะได้ยังไงกูไม่รู้อ่ะ
เออ เออ
ถูกไหม อันนี้ผมก็พูดเท่าตามตรงนั่นแหละเพราะว่าผมก็ได้เชฟมา
ในฐานะที่พี่เป็นคนพื้นที่
ใช่
นาน
นะอยู่มาตั้งนานแล้วแล้วก็มีอะไรก็
เมื่อก่อนนี้เรียกว่าไม่เห็นธุรกิจของประชาชนเลย
ใช่
ใช่ไหม
ไม่สนใจอะไรทางนั้น
เออ
ถึงปุ๊บบอกนายสั่งอย่างเดียวเอาเฮ้ย
เออ
นายสั่งแล้วกูเดือดร้อนนะ
เออ
กูขายของไม่ได้กูอยู่มาก่อนตั้งนานนี่ถ้ามึงตั้งด่านนะกูไม่ตั้งร้านค้าให้เมื่อยหรอกเสียเวลา
เออ
วันเมื่อก่อนมันกักอยู่ตรงแยกสิงห์บุรีก็ดีแล้วนี่ไม่เดือดร้อนผม ย้ายมาทำไมซื้อมาตรงนี้ได้ 50% ตรงนู้นได้ 30% หรือเปล่า
อืม
ก็คือเหมือนพอรถมันติดอะ
เออ
คนมันก็ไม่เข้าร้านเขาหรือเปล่า
อืมมันก็
เนี่ยและนี่แถตำรวจเลยนะเนี่ย
แฉเลย
บอกว่าอะไรเนี่ยเบอร์ด่านสิงห์บุรีได้เปอร์เซ็นต์น้อยหรือเปล่า
เออได้30นะแต่บอกว่ามาพรหมบุรีเนี่ยเพิ่มเป็น50
นี่ก็
แล้วบอกว่าส่วนใหญ่ตัวเล็กๆไม่ได้ด้วยนะนายสั่งมาผู้การที่บอกว่าจะเอาแต่ด่านอาชญากรรมเนี่ยความเร็วเนี่ยหยวนๆเนี่ยต้องมาดูคำพูดของชาวบ้านนะเออ
คือจริงๆมันก็มีคดีเยอะนะที่มีการฟ้องร้องกันนะทั้งส่วนมากเนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
อืม อืม
ฟ้
เออ
องตัวของนักรบด่านเถื่อนนะไอการที่ถูกฟ้องหรือว่าไม่ฟ้องแล้วใครแพ้ใครชนะเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าตอนไลฟ์เนี่ย
อืม
คลิปสำคัญนะ
อืม
คลิปตอนที่ไลฟ์เนี่ยในไลฟ์สดเนี่ยคนไลฟ์เนี่ยพูดอะไรไปบ้าง
อืม
ใช่ไหมครับพูดอะไรไปบ้างว่าพูดแบบไปหมิ่นประมาทเขาหรือเปล่า
เออ
ถ้าไปด่าทอเขาให้เขาเสื่อมเสีย
ไปเหยียดหยามเขาอะไรเงี้ยอืม
เสียศักดิ์ศรีเสื่อมเสียชื่อเสียงเข้าข้อกฎหมายหมิ่นประมาทเนี่ย
อืม
พอสู้ไปเรื่อยเนี่ยมันก็อาจจะใช่ไหม
อืม
มันมีมาตรฐานการตัดสินของศาลฎีกาอยู่นะว่า
อืม
ถ้าคุณไปหมิ่นประมาทเขาเนี่ยคุณเสี่ยง
อืม
นะแต่ถ้าเราทำไปตามสิทธิพลเมืองของเราตามกฎหมายเนี่ย
อ่า ที่จะตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐนะ
ทำได้
อืม
และเจ้าหน้าที่เองนี่ก็พูดอย่างตรงๆก็ต้องมีความอดทนอดกลั้น
เออ
ในการที่จะไม่โต้ตอบอะไรกลับไป
อืม
มิฉะนั้นเนี่ยก็เราเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยอาจจะสองเด้ง
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย คุณมาร์คพิทบูเนี่ยก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันเพราะเมื่อก่อนคุณมาร์คนี่ก็
เออคุณมาร์กนะอืม โอ้โหมาเลยควันดำเนี่ยเขาบู๊กันสารทุกสารทิศอ่ะ
บู๊เหมือนกัน ใช่ไหมคือไปตรวจเลย
เออเรื่องควันดำเนี่ยแกในที่หนึ่งเลย
ตรวจแล้วก็ลงพื้นที่ไปที่ด่านโน้นด่านนี้ตรวจควันดำอะไรต่างๆแล้วก็แน่นอนว่าแกก็มีการออกพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
เออ อืม อืม อ่า
อย่างดุเดือดนะแต่อันนี้คือพูดตรงๆแกอาจจะอยู่ตรงข้ามกับตำรวจอยู่แล้ว
อ่าแกชัดเจนแล้วอืม
เราไป ฟังดูครับ
อยู่กับลูกกับเมียเมียก็ต้องย้ายที่ทำงานลูกก็ต้องย้ายโรงเรียน ผมก็เลยต้องจำทำเพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว มันไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไร ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมนึงเลิกยุ่งกับตำรวจคุณไม่เห็นเหรอ ผมสงสารมัน แต่มันถ้าจะล่อต้องล่อผบ.ตร.นี่ คุณเห็นไหมว่าหลังๆผมไม่ยุ่งกับตำรวจเลยเพราะว่าเฮียแม่ง ก็กูถล่มมาไม่รู้กี่ด่านครับ ไม่กี่วันมันก็โผล่มาใหม่ ใช่ไหมครับดังนั้นตำรวจเดี๋ยวนี้ทำไมมันถึงรักผมไง ก็ผมไม่เคยยุ่งกับแม่งไง อย่างรอบนี้นะผมเห็นไอ้ผู้กำกับมันบอกจะฟ้องร้องผมเฮ้ยแม่งไม่มีความเป็นน้ำใจนักกีฬาเลย เวลามึงล่อประชาชนไม่เป็นไรเวลาลูกน้องมึงข่มขู่รีดไถประชาชนมึงไม่เคยดำเนินคดีลูกน้องมึงแต่พอเวลาลูกน้องมึงโดนประชาชนนิดหน่อยทำเป็นลมแดก ใช่ไหม แล้วมึงจะมาฟ้องประชาชนมึงควรจะปรับปรุงวิธีการทำงานมากหรือเปล่า แล้วตำรวจหัวแบบนี้กูไม่ชอบหรอกครับแต่กูก็พูดไปแล้วว่ากูจะไม่หาเรื่องตำรวจ แต่ตำรวจจะเสือกยุ่งกับกูก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยนะเพราะอะไรผมเป็นเปลี่ยนอย่างนี้ปุ๊บไอ้พวกนักรบด่านเถื่อนหรือไอ้พวกกลุ่มทั้งหลายแหล่นะที่เคยร่วมอุดมการณ์กันมาเดี๋ยวนี้มาร์คเปลี่ยนไปแล้ว กูไม่ได้เปลี่ยนละกูก็ยังรักความยุติธรรมเหมือนเดิมนะแต่บางทีนะผมไม่อยากให้ประชาชนเกิดความละอาครับ ใช่ไหมเพราะอะไรที่มันเยอะเกินเนี่ยสมัยก่อนกูไลฟ์สดถล่มโรงพักเนี่ยโหคนดูแม่งเป็นแสน เดี๋ยวนี้ แม่ง50 คนยังไม่ได้เลยเพราะคนมันรู้ชินชาแล้วกับสิ่งแบบนี้ผมนึกวันนี้ถึงเลิกยุ่งกับตำรวจตัวเล็กกูยุ่งแม่งก็ล่อตัวใหญ่ๆไปเลย
นี่นะ
อืม
เดี๋ยวคงต้องรอดูกันต่อนะเรื่องนี้เพราะว่าทางตำรวจนี่ก็ดำเนินคดีต้องบอกอย่างนี้ครับว่าภรรยานายดาบเขาไปแจ้งความนะมองอาจจะบอกว่าตำรวจมารังแกอะไรมาร่วมมาหรือเปล่าภรรยานายดาบเขาไปแจ้ง
อ่า อืม อ่า อืม
บอกว่าถ้ามีข้อกฎหมายอะไรเนี่ยเอาผิดได้ให้เอาผิดเบื้องต้นเห็นว่าน่าจะเป็นพรบคอมพิวเตอร์
อืม เออ
ที่อาจจะเข้าข่าย
อืม
จากนี้เนี่ยตำรวจก็อาจจะต้องมีการเรียกตัวของนายแจ็คหรือคนอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
มาให้ข้อมูล
อืม
มาสอบปากคำอะไรก็ว่ากันไปนะส่วนจะเอาผิดอะไรได้ไหม ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยอาจจะต้องมีการ กำหนดอะไรออกมาให้ชัดเจนเทคโนโลยีนะทุกวันนี้เขามี AI เยอะไปหมด
อืม เออมัน AI หมดแล้วท่านเลย
การที่เอาคนมาเนี่ยมันเป็นปัญหา
เออ
นะผมถามว่าคุณเอากล้อง AI มาตั้งหรือกล้องเทคโนโลยีมาตั้งเนี่ยใครมันจะไปไลฟ์คุยกับกล้อง
เออ มันแชะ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 นะ
กล้องมันโต้ตอบกับนักรบด่านเถื่อนไม่ได้ครับวิธีแก้ที่ดีที่สุดแล้วตัดปัญหาเรื่องคอร์รัปชันด้วย
เออ อืม อืม
ใครกล้องมันจะไปเรียกอะไรได้เงินเรียกเงินได้ไงเรียกไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยด่านพรมบุรีเนี่ยผมว่าจะต้องใช้
<laughs> อืม
นะก็ต้องรอดูว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือคนที่มีอำนาจเนี่ยนะครับเขาจะจัดการยังไงครับ
อืม